นี่คือช่อง Driving Drift ที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก วันนี้เรามาพร้อมกับหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดกับรุ่นใหม่ที่ก้าวล้ำกว่าเดิมอย่าง 2027 Mitsubishi Pajero Sport รถ SUV ที่พัฒนาไปอีกขั้นทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความสบายและสมรรถนะเพื่อรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางออฟโรดได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพูดถึง Pajero Sport หลายคนต่างรู้ดีว่ามันคือรถที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ความแข็งแกร่ง ประหยัดและมีความทนทานในทุกเส้นทางรุ่นปี 2027 นั้นได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ด้วยเส้นสายใหม่ที่เฉียบคมยิ่งขึ้น กระจังหน้าออกแบบในสไตล์ Dynamic Shield Generation ล่าสุดของ Mitsubishi ทำให้ด้านหน้ารถมีความดุดันและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงบางพร้อมไฟ Daylight ดีไซน์ใหม่ให้ลุคทันสมัย ส่วนกันชนหน้าถูกปรับให้รับกับตัวรถได้อย่างลงตัว เพิ่มความสูงใต้ท้องรถเพื่อรองรับการลุยเส้นทางสมบุกสมบันได้ดีขึ้น เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นถึงสัดส่วนที่ปรับให้ดูแข็งแรงขึ้นด้วยเส้นคาดตัวถังที่คมชัด กระจกบานหลังปรับองศาใหม่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่เพิ่มบุคลิกและความพรีเมียมให้มากขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดเต็มรูปแบบที่ดีไซน์ให้ดูทันสมัย ไฟเบรกยาวและคมชัดทำให้ภายนอกดูมีเอกลักษณ์ ส่วนประตูท้ายเป็นระบบไฟฟ้าพร้อมระบบเปิดแบบแฮนด์ฟรีเพื่อความสะดวกในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสารของ 2027 Pajero Sport ได้รับการยกระดับอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและทันสมัยด้วยวัสดุคุณภาพสูง แผงแดชบอร์ดออกแบบใหม่หมดเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและการใช้งาน เบาะนั่งใช้วัสดุระดับพรีเมียมรองรับสรีระได้ดีเยี่ยม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความอุ่นและระบบระบายอากาศ ความกว้างภายในห้องโดยสารถูกเพิ่มขึ้นทางด้านหน้าและด้านหลังเพื่อให้ผู้ขับและผู้โดยสารนั่งได้สบายกว่าเดิม หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมแบบหลายลำโพงให้คุณภาพเสียงที่ชัดเจน มาตรวัดดิจิทัลขนาดใหญ่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการ แผงควบคุมแอร์แบบดิจิทัลทำงานแยกอิสระ 3 โซนผู้โดยสารทุกแถวสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตามความต้องการ ชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนพร้อมพอร์ต USB-C หลายตำแหน่งเพิ่มความสะดวกในการเดินทางไกล ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระ Pajero Sport รุ่นปี 2027 ยังคงความโดดเด่นเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บได้อย่างเรียบเป็นพื้นเดียวเพื่อเพิ่มพื้นที่ รองรับสัมภาระขนาดใหญ่ได้แบบสบาย เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีไลฟ์สไตล์เดินทางบ่อยหรือคนที่ต้องการความอเนกประสงค์ในการใช้งานทุกประเภท ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยรุ่นนี้จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงของ Mitsubishi เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบแจ้งเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์จอดรอบทิศทางการขับในเมืองหรือจอดในที่แคบจึงทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก สำหรับขุมพลัง Mitsubishi Pajero Sport 2027 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังและแรงบิดเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิม เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานประจำวันและการลุยในเส้นทางทุรกันดาร แรงบิดสูงที่รอบต่ำช่วยให้ขับผ่านทางชันหรือเส้นทางโคลนได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select CWDII อันโด่งดังของ Mitsubishi ที่เลือกโหมดได้หลายรูปแบบเช่น Gravel Mud Snow และ Rock ทำให้การลุยในทุกสถานการณ์ทำได้ง่ายและปลอดภัยกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและการเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถที่มีโครงสร้างใหญ่ แต่การควบคุมยังทำได้อย่างแม่นยำ พวงมาลัยตอบสนองไวขึ้นน้ำหนักพวงมาลัยปรับได้ตามความเร็วช่วยให้การขับในเมืองคล่องตัว ในขณะที่การขับทางไกลให้ความมั่นคงและความมั่นใจสูง ด้านการประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงให้ระยะทางต่อการใช้น้ำมันที่ดีขึ้นกว่าเดิม แม้ในโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อก็ยังคงประหยัดได้ในระดับที่น่าพอใจ และหากมีรุ่นไฮบริดเข้ามาในภายหลัง ก็จะตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความคุ้มค่ายิ่งขึ้น สำหรับราคาคาดการณ์ของ 2027 Mitsubishi Pajero Sport จะอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้อย่างดุเดือดในตลาด SUV ขนาดกลาง โดยคาดว่าจะมีหลายรุ่นย่อยเพื่อให้ครอบคลุมความต้องการของผู้ใช้ทั้งด้านออฟโรดและความหรูหรา รุ่นเริ่มต้นจะอยู่ในระดับราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ส่วนรุ่นท็อปที่จัดเต็มทั้งระบบขับเคลื่อนและเทคโนโลยี จะมีราคาสูงขึ้นตามอุปกรณ์และความพรีเมียมที่ให้มา โดยรวมแล้ว Pajero Sport รุ่นปี 2027 คือ SUV ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์คนยุคใหม่อย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์ที่สวยขึ้นฟีเจอร์แน่นขึ้นเทคโนโลยีล้ำขึ้นและสมรรถนะดีขึ้นทุกด้านใครที่กำลังมองหารถสำหรับครอบครัว หรือการเดินทางแบบสมบุกสมบัน รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ครบเครื่องที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก และพบกันใหม่ในคลิปหน้า